หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดองค์หญิงน้อยผู้โอหัง หลินรั่วหันผู้เป็นบุตรีของนักวิชาการศาลาในใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากแล้วยิ้มพูดติดตลกว่า น้องฉิงอย่าเพิ่งพูดอย่างมั่นใจเช่นนั้นเลยถ้ากลับมามือเปล่าน้องกู้จะหัวเราะเยาะเจ้าหรือไม่นะ ฮึก็แค่คนขายยาบุตรีของพ่อค้าชั้นต่ำสุดยังควรค่าให้พวกเขาประคบประงมหรือ ไม่กลัวเสียชื่อสตรีชั้นสูงของเมืองหลวงหรืออย่างไรคนที่พูดคือองค์หญิงน้อยของจวนอ๋องชิ่ง อ๋องชิ่งเป็นผู้เดียวที่ได้รับสิทธิสืบฐานันดรศักดิ์สู่ลูกหลานโดยไม่มีที่สิ้นสุดจึงมีความเย่อหยิ่งเป็นทุนเดิม กู้เย่รู้ถึงฐานะแม่นางน้อยผู้นี้จากปากของหยวนไห่ฉิงเมื่อได้ยินเช่นนี้นางก็ไม่ได้โกรธเคืองกลับยิ้มพูดอย่างเฉยเมยว่า ช่วงนี้องค์หญิงน้อยตื่นนอนแล้วรู้สึกขมปากใช่หรือไม่รู้สึกกระหายน้ำอยู่เสมอต่อให้ดื่มน้ำมากเพียงใดก็ไม่หาย เจ้ารู้ได้อย่างไรองค์หญิงอัญญาเบิกตากว้างแต่นางก็หันสายตาออกอย่างรวดเร็วและแสดงท่าทีเย่อหยิ่งต่อไป แต่ท่านพ่อของข้าได้ให้จางหยวนเจิ้งจัดยาให้ข้าแล้ว เจ้ามีทักษะแพทย์เพียงผิวเผินยังคิดจะเสนอหน้าอีกไม่ดูฐานะตนเองเลย ถ้าเช่นนั้นข้าจะไม่กล่าวมากความแล้วกู้เย่จ้องมองนางอย่างมีเลสไนแต่ถูกหยวนไห่ฉิงและหลินรั่วหันจูงออกไป องค์หญิงอัญญาโกรธจนกระทืบเท้านั่นสายตาอะไรของเจ้าระวังข้าจะควักลูกตาเจ้าทิ้งเสีย เจ้าคนชนชั้นต่ำริอ่านมากำเริบเสิบสารต่อหน้าข้า เอาเถอะองค์หญิงได้โปรดอย่าโมโหหากโมโหจนกระทบร่างกายเพราะคนแบบนี้จะคุ้มค่ากันหรือนางก็เป็นแค่แม่ค้า เหตุใดต้องไปถือสาท่าทีของนางด้วยเล่า หวังหลีลั่วเป็นบุตรีของขุนนางวัดไท่ฉาง ซึ่งเป็นผู้ติดตามขององค์หญิงอัญญา เมื่อเห็นองค์หญิงยังไม่หายโมโหนางจึงรีบปลอบโยนต่อว่าเจ้าก็เป็นคนบอกเอง นางเป็นเพียงคนชั้นต่ำ การที่ไปคุยกับนางจะเป็นการทำให้ฐานะของเจ้าแปดเปื้อนนะทางนั้นมีสนามใสอยู่ทิวทัศน์ไม่เลวเลยพวกเราก็ไปตรงนั้นกันเถอะ องค์หญิงอัญญาพูดอย่างโกรธเกรี้ยวว่าคอยดูเธออย่าให้ตกถึงมือข้านะไม่เช่นนั้นเจ้าจะได้เห็นดีกัน เหล่าบุตรีขุนนางใหญ่ที่อยู่ข้างกายนายนางคอยพูดคุยกับนางพร้อมกับห้อมล้อมองค์หญิงเดินไปยังอีกด้านหนึ่ง หยวนไห่ฉิงกลัวว่าแม่นางน้อยจะไม่สบายใจจึงปลอบกู้เย่ว่าองค์หญิงอัญญามีนิสัยตรงไปตรงมา บางครั้งคำพูดของนางก็ไม่น่าฟัง แต่เนื้อแท้ไม่ใช่คนเลวนักหากเจ้าไม่สบายใจพวกเราก็อยู่ห่างๆจากนางเถอะน้องกู้ขี่ม้าเป็นหรือไม่ ชีวิตทั้งสองชาติของกู้เยี่ยรวมกันก็เกือบสี่สิบปีแล้วหาได้สนใจยายหนูผู้หยิ่งยโสเช่นนี้นางยิ้มเบาๆแล้วพูดว่า ข้าไม่เป็นอะไรหรอก ข้าแค่อยากเตือนนางว่าตอนตื่นนอนในวันพรุ่งนี้ นางจะมีสิวขึ้นที่ใบหน้า แต่ในเมื่อนางเชิญหมอหลวงมาดูอาการแล้วข้าก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากเดี๋ยวผู้อื่นจะเข้าใจผิดว่าข้ากำลังประจบนาง เมื่อหลินรั่วหันได้ยินเช่นนี้จึงสบตากับหยวนไห่ฉิงแล้วเม้มปากยิ้ม น้องกู้เจ้าหมายความว่าพรุ่งนี้ใบหน้าขององค์หญิงอัญญาจะต่อให้กินยาของจางหยวนเจิ้งก็ไม่ได้ผลหรือ กู้เย่หรี่ตาแล้วพยักหน้านางอธิบายว่าองค์หญิงอัญญามีผิวมันเป็นทุนเดิม ในยามฤดูใบไม้ร่วงอันแห้งกร้านเมื่ออยู่ในลานล้อมนางยังกินเนื้อปิ้งย่างไปไม่น้อยจึงเกิดเป็นสิวร้อนใน เมื่อได้ยินนางพูดเช่นนี้หยวนไห่ฉิงจึงจับใบหน้าตนเองและพูดอย่างเป็นกังวลเล็กน้อยว่าผิวของข้าก็ไม่ค่อยดี ช่วงนี้ก็กินเนื้ออย่างไปไม่น้อยข้าจะสิวขึ้นหรือไม่ กู้เย่สังเกตผิวของนางอย่างละเอียดและจับชีพจรให้นางหยวนไห่ฉิงเห็นสีหน้าอันเคร่งขรึมและจริงจังของนาง ซึ่งตรงกันข้ามกับความน่ารักของนาง นางยิ้มและหยิกแก้มแม่นางน้อยแล้วพูดว่าดูเจ้าสิท่าทางของเจ้าดูเหมือนหมอเทวดาน้อยเสียจริง อย่าซนสิไม่เช่นนั้นข้าจะไม่สนใจเจ้าแล้วนะ ถ้าพรุ่งนี้เจ้าเจ็บคอและเกิดแผลร้อนในในปาก อย่าหาว่าข้าไม่เตือนเจ้านะสีหน้าอันจริงจังของกู้เยี่ยแม้แต่ตอนพูดขู่ผู้อื่นยังน่ารักเพียงนี้ หลินรั่วหันดึงมือของหยวนไห่ฉิงมาดูแล้วพูดอย่างจริงจังว่าร้ายแรงขนาดนั้นเลยหรือ ร้อนในกระเพาะร้อนกินของมัน ประกอบกับการนอนหลับไม่ดี อาการไฟตับลุกโชนขึ้นส่วนบนจึงเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยกู้เนี่ยไม่เอาเรื่องเช่นนี้มาล้อเล่นแน่นอน หยวนไห่ฉิงขมวดคิ้วแล้วจะทำอย่างไรดีข้าไม่อยากกินยาต้มรสขมปางตายพวกนั้นเลยน้องกู้โอสถของบ้านเจ้ามีแบบที่แก้ร้อนในหรือไม่ ในตอนนี้โอสถของบ้านข้ายังไม่มียาประเภทนั้นกู้เย่เห็นสีหน้าอันผิดหวังของหยวนไห่ฉิงนางจึงลากเสียงยาวต่อแต่ว่านะ แต่ว่าอะไรกัน เจ้าพอมีวิธีอยู่ใช่หรือไม่รีบบอกมาสิเรื่องด่วนจะตายอยู่แล้ว หยวนไห่ฉิงรีบจนย่ำเท้าจ้องมองด้วยดวงตาคู่น้อยๆอันสวยงามอ้าปากขึ้นและพูดอย่างกราดเกรี้ยว แต่ว่ากู้เย่ยิ้มมุมปากขึ้นแต่ถูกนางกลั้นเอาไว้อีกครา เมื่อเห็นอีกฝ่ายร้อนใจจนย่ำเท้าไม่หยุด จึงค่อยพูดต่ออย่างช้าๆข้ามียาสำรองของตนเองเห็นแก่วาสนาที่มีกันระหว่างเราข้าจะแบ่งให้พี่ชุดหนึ่งก็แล้วกัน หยวนไห่ฉิงเปลี่ยนจากความโกรธเป็นรอยยิ้มและจับมือของกู้เยี่ยมาสะบัด น้องสาวเป็นคนดีจริงๆพี่จะจดจำบุญคุณครานี้เอาไว้ มันราคาเท่าไรหรือเดี๋ยวพี่จะให้สาวใช้ไปให้เจ้าโดยที่ไม่ขาดสักแดงเดียว คุยเรื่องเงินกระทบความสัมพันธ์นะพี่ฉิงล่าเพียงพรสักตัวให้ข้าสำหรับทำผ้าคลุมก็พอแล้วกู้เยี่ยไม่ได้มาขายยาจึงไม่เรียกเก็บเงินจากนาง หยวนไห่ฉิงและหลินรั่วหันคนหนึ่งเป็นคุณหนูขุนนางชั้นสูง ส่วนอีกคนเป็นบุตรีนักวิชาการ ต่างไม่ได้ดูถูกภูมิหลังของนางเหมือนกับองค์หญิงอัญญาและยอมพานางไปขี่ม้าล่าสัตว์กู้เยี่ยประทับใจแม่นางทั้งสองคนนี้จึงตัดสินใจมอบของขวัญให้นางคนละชิ้น พี่หลินพี่ชิงเอ๋อลมเหนือพัดแรงอากาศแห้ง ผิวง่ายต่อการขาดน้ำข้ามีน้ำบวบหอมและยาหล่อลื่นหยกไข่มุกที่ผลิตขึ้นด้วยตนเอง มันสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ผิวขาวผ่องถ้าพวกท่านไม่รังเกียจข้าจะมอบให้พี่สาวทั้งสองคนละชุด เนื่องจากสีผิวและคุณภาพผิวแต่เดิมของร่างกายนี้ไม่ค่อยดีนักกู้เยี่ยต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อบำรุงอีกทั้งยังใช้เครื่องยากลายพันในห้วงมิติ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นในตอนนี้ผิวของนางจึงชุ่มชื้นและขาวผ่องเนียนนุ่มจะบอกว่าเหมือนไข่ไก่ที่ปลอกเปลือกออกก็ไม่เกินจริง แม่นางหยวนและแม่นางหลินมองไปที่ใบหน้ารูปทรงไข่อันขาวผ่องละเอียดอ่อนของนาง หยวนไห่ฉิงยังใช้มือแตะและพูดอย่างนับถือว่าโอ้โห ผิวของเจ้าให้สัมผัสดีมากหลังจากที่พวกเราใช้แล้ว ผิวจะดีเหมือนน้องสาวหรือไม่ พื้นผิวพรรณของพวกท่านดีกว่าข้ามาก หากใช้เป็นประจำก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าข้ามาก กู้เยี่ยมีความมั่นใจมากต่อเครื่องบำรุงผิวที่ตนผลิตขึ้น หยวนไห่ฉิงและหลินรั่วหันรับของขวัญจากกู้เยี่ยอย่างมีความสุข นอกจากน้ำบวบหอมและยาหล่อลื่นหยกไข่มุกแล้วกู้เยี่ยยังมอบยากันแดดที่มีคุณสมบัติเหมือนกับแป้งรองพื้นให้พวกนางคนละขวด ในคืนนั้นทั้งสองคนใช้วิธีตามที่กู้เยี่ยสอนใช้ผ้าบางๆสีขาวสะอาดตัดให้พอดีกับใบหน้ากรีดเป็นช่องตาจมูกและปาก จากนั้นใช้น้ำบวบหอมประคบหน้าสิบห้านาทีแล้วทาด้วยยาหล่อลื่นหยกไข่มุกถึงแม้ตอนที่เอาน้ำยาทาหน้าจะรู้สึกแสบเล็กน้อย แต่น้องเยี่ยเอ๋อบอกพวกนางแล้วว่ามันเป็นอาการของผิวขาดความชุ่มชื้นเกินไปแก้ได้ด้วยการเสริมความชุ่มชื้น เช้าวันที่สองหลังจากที่พวกนางล้างหน้าก็ตบด้วยน้ำบวบหอมทายาหล่อลื่นหยกไข่มุกและทาแยกไปอีกชั้นที่คิ้วกับริมฝีปาก เมื่อเพื่อนสาวสนิทของพวกนางเห็นเข้าต่างพูดอย่างตะลึงว่าผิวพรรณของพวกนางดีขึ้นสีผิวขาวผ่องขึ้นมากและยังถามว่าพวกนางทำอย่างไร หยวนไห่ฉิงหยิบยากันแดดมาอวดหลังจากที่เพื่อนสาวของนางลองทาที่หลังมือก็พบว่าผิวขาวขึ้นในทันทีอีกทั้งยังดูผ่องใสอย่างเป็นธรรมชาติ มองไม่ออกว่าได้ทาแป้งเหล่าแม่นางน้อยต่างฮือฮากันยกใหญ่และต่างโวยวายสอบถามนางว่าซื้อน้ำมันข้นนี้มาจากที่ไหน